อ้าวสวัสดีครับพบกับช่องเหลิมงุงิ นี่คือรายการ เล่าประสบการณ์ชีวิตที่เจอมา ในหน้าปกทุกคนคงจะรู้แล้วครับว่าเป็นเรื่องอะไร แล้วผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังณบัดนี้ รายการขนหัวลุกเหลิมงุงิอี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  คือเรื่องมันเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้วครับผมยังเรียนปวสครับอยู่ที่หนองหานไม่บอกครับว่าเป็นโรงเรียนอะไรแล้วผมก็จะไปฝึกงานอยู่ที่ปาจีน จิโร่กูไปฝึกงานครั้งแรกครับที่ผมจะได้ไปฝึกงานครั้งแรกที่ผมจะได้ทำงานในชีวิตเป็นงานโรงงานแห่งหนึ่ง คือแม่งกูดีใจชิบหายเลยว่ากูจะได้เงินกูจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็เริ่มไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถึงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผ่านประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วผมก็ตอนนั้นผมมีแฟนอยู่แล้วผมก็เลิกกับแฟน แล้วทีนี้คือ เราจะไปตัดไปถึงตอนนั้นเลยตอนนี้มันเกิดเรื่อง ที่มันแบบ โคตรฟิน แล้วเพื่อนผมนะครับมันอยู่อีกโรงงานหนึ่งแต่ว่ามันอยู่ห้องเดียวกันมันมันคนละโรงงานเพราะว่ามันคนละแบบ สาขาอะไรอย่างนี้มันเป็นเพื่อนแล้วมันก็จะมาเล่นกับผม แล้วเออมันก็ชวนว่ามันก็ชวนว่าเออคืนนี้เราไปผับกันไหม แล้วผมจะไล่เป็น A B นะ เพื่อนไอ้ A นะมันอยู่โรงงานเดียวกันกับผมเพื่อนไอ้ B มันมาจากโรงงานอื่น โอเคนะครับเพื่อนไอ้ A นะมันบอกว่าเออพอดี มีผู้หญิงอยู่โรงงานจะไปด้วยสามคนอยู่แผนกมาไหน A ไอ้ B ก็ว่าโอเคแล้วเราไปปุ๊บพอดีพวกผมก็กินเหล้ากึ่มกึ่มแล้วเริ่มเมา เริ่มเมาเริ่มแบบ เริ่มจากเริ่มเงียนกูบอกตรงเริ่มเงียนแล้วตอนนั้นกูโสดด้วยเออแล้วก็ไปปุ๊บกูก็ กูบอกไอ้ A เลยเฮ้ยเอ มึงรีบโทรหาผู้หญิงดิแบบเอามาแบ่งกันเลยแบบ เออเออโอเคโอเค ก็เริ่มโทรหาปุ๊บก็มาก็บอกสถานที่บอกนั้นบอกนี้ก็มาเจอกันอยู่ที่ผับ พอที่มาเจอกันก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคก็ กู ก่อนที่จะมาเจอกันนะครับผู้คนผู้ผมเรียกแล้วว่าคนนี้เอาใครเอาใครใครเรียกไปแล้ว โอเคก็เรียกแล้วไปแล้วปุ๊บ ต่างคนต่างก็เรียกแล้ว แล้วผมก็ เห็นผู้หญิงคนนั้นผมก็ คืนนี้กูต้องได้กูต้องได้เยแน่ๆคืนนี้กูกูต้องเยให้ได้ โอเคผมก็เริ่มแบบส่งเสน่ห์แล้วแบบผมถ้าผมอยากรู้ว่าใคร จะชอบหรือไม่ชอบนะผมจ้องตาก่อนจ้องตาปุ๊บ เริ่มยิ้ม อย่างนี้แหละครับนานเติบอยู่นานเติบหนึ่งอยู่เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนผมเอาแล้วผมก็เริ่มแบบเมา เมาไม่เมาไม่รู้ครับตอนนั้นแบบ ผมก็เริ่มไปอัวไปเต้นอัวเขาไปเต้นยั่วเขาไปเต้นใกล้ๆแล้วผมก็เริ่มกอดเริ่ม เริ่มกอดเริ่มใกล้ชิดเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งได้ว่ะคนนี้แม่งเสร็จกูแน่คืนนี้ พอเราก็เฟียกันไปกินกันไปเมากันไป พอทีนี้ ไอสัตว์ผู้หญิงอีกคนนึงแม่งผัวโทรตามเย็ดโด ให้กลับบ้านอย่างนี้เลย คือมันมาด้วยกันไงสามคนนั้นมันก็ต้องกลับพร้อมกันคือกู fail มากเลยตอนนั้นทุกคน กูบอกตรงกูโคตร fail เลยแม่ง โอ้โหแม่งแต่ว่าผมขอเฟซไว้อยู่ผมขอ พี่ครับผมขอเฟซไว้ได้ไหมเออไว้คุยกันไว้อย่างนู้นอย่างนี้ พี่เขาก็ให้พี่เขาว่าเขาโสดด้วยเย็ดโด แม่งเข้าทางกูชิบหายแถมอยู่โรงงานเดียวกันอีก กูว่ากูต้องสืบสัมพันธ์ให้ได้เลยถึงไม่ได้วันนี้ก็ตาม ปึ๊บผมกับเพื่อนก็ต้องกลับบ้านใช่ไหม กลับบ้านปึ๊บ พอกลับถึงห้องแล้วกลับกลับถึงหอนะไม่ใช่บ้านกลับถึงหอปึ๊บผมก็เฮ้ย ผมก็นั่งเซ็งมานะสร้างเซ็งมา เซ็งแบบโอ้ยเฮ้ยทำไมกูไม่ได้วะ ผมก็นั่งเซ็งมานำทางนะครับ แล้วผมมาถึงหอเฮ้ย เฮ้ยกูขอเฟซไว้อยู่นี่หว่าพอพอขอเฟซไว้ปุ๊บผมก็ตัดสินใจทักไปทักไปพี่ทำไมกลับก่อนทำไมไม่รอกันทำไมอย่างนู้นอย่างนี้พี่อยู่ไหนทำอะไร เขาก็ทักมาว่าเออต้องพาเพื่อนไปอย่างนู้นอย่างนี้แล้ว ตัดสินใจโทรเลย โทรไป ฮัลโหลครับพี่ เออมา มารับผมไป นอนด้วยได้เปล่ากูกูโปรยเสน่ห์เลยกูแบบอื้อหือกูกูบอกทุกอย่างเลยกูหนาวกูอย่างนั้นอย่างนี้กูคิดถึงกูอย่างนั้นนี้กูบอกไปหมดเลยไอ้เพื่อนข้างๆอ่ะมันจนโอ้โหมันจนนะว่าบอกตอแล้วบอกกันหนึ่งสี่บรรดาผมมันตบผม ผมก็ไม่อายครับตอนนั้นผมเมามากเลยผมก็พอเฮ้ยพี่เขาตอบตกลงเว้ยตอนนั้นฝนตกด้วยไอ้สัตว์ แม่งกูรู้แล้วว่าพี่คนนั้นแม่งก็เงี่ยนเหมือนกันว่ะ เออแม่งขนาดฝนตกยังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์คนเดียวมารับกูทุกทน แม่ง สุดยอดจริงๆความ ความเงียนแม่งทำได้ทุกอย่างกูบอกตรงกูเริ่มเปลี่ยนชุดพายกระเป๋าแม่งลงไปเลยวิ่งลงไปเลยเอาละเว้ยคืนนี้ โอ้ยกูคิดไปไกลแล้วกูคืนนี้แม่งได้เยแน่ แบบร้องเพลงชิวๆลงไปเลยแบบเพื่อนกูก็ โชคดีนะเพื่อนล่ะ กูก็ไปนั่งตากฝนรอแม่งนานชิบหายโทรไปก็ไม่รับโทรไปก็ไม่จับไม่โทรโอ้โห กูนั่งรอเกือบครึ่งชั่วโมง เห็นรถมา โอเคเห็นรถมา โอ้โคตรดีใจแล้วตอนนั้นคือพี่เขาเปียกหมด พี่เขาเปียกหมดทุกคนแม่ง คือฝนมันตกหนักไงทุกคนพี่เขาโอ้โหโคตรใจรักเพิ่งเจอกันนะครับเนี่ย เพิ่งเจอกันคืนแรกเลยพี่เขาแบบ กูรู้เลยแม่ง ทุ่มเทสุด อันนี้พอพอพี่เข้ามาผมก็ขึ้นรถไปแล้วก็ผมจะขับเองนะพี่ถ้าพี่หนาวมากอดผมก็ได้นะครับอย่าโดดูดิดูดูความตอแหลของกูดิเออ พอเข้าไปในห้องปุ๊บ ก็ไปนอนอยู่ที่โรงแรมแล้วก็ไปนอนด้วยกันแบบ เออ ก็นอนหันหน้าใส่กัน หันหน้าไปคนละฝั่งนะครับเพราะว่าผมยังเกรงๆเขินๆอยู่เพราะว่าเพิ่งเจอกันคืนแรกครับก็เกรงๆเขินๆอยู่ ทีนี้ผมก็ นอนไปสักพักหนึ่ง แล้วแม่งมีมือพี่เขาเว้ย มันล้วงงูเห่าเว้ยทุกคน เยโด แม่งกู ขึ้นเลยครับทุกคน จากงูเห่าเป็นงูจงอางเลยครับแม่งขึ้นเลยเอาเลยเว้ย แบบทีนี้กูแบบกูคุ้มขึ้นคว่ำเลยครับทุกคนขึ้นคว่ำพี่เขาปุ๊บ กูกำลังจะล้วงลงไปแล้วกำลังจะล้วงไป อือหือ พี่เขาจับมือกูปั๊บ เป็นเมนมันน้อง ไอ้เหี้ยกูหันหน้าไป จบเกมกู ทุบลงพื้นตบตบหมัดไอ้เหี้ยก็ได้แต่จุ๊บจุ๊บจุ๊บแหละครับ แล้วคืนนั้นก็ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยกูได้แต่จุ๊บจุ๊บแหละ พอมาถึงตอนเช้าก็แยกย้ายกันกลับผมก็พาเขาก็ไปส่งผมที่หอ เออ แล้วเพื่อนกูก็แซวอย่างนู้นอย่างนี้ความเป็นจริงกูไม่ได้เลยครับทุกคน กูไม่ได้เลย กูโคตรเฟลเลย เออ พอกูบอกกูจะไม่เลิกคุยแล้วกูจะไม่เอาแล้วแม่งกูเฟลชิบหายเลย ทีนี้พี่เขาก็ทักมาเล่นด้วยทุกวันทุกวันพออยู่โรงงานเดียวกันใช่ไหมครับก็กินข้าวด้วยกันอะไรไปความสัมพันธ์เราเริ่มดีขึ้นเว้ย แม่ง เออเริ่มดีแถมกูก็โสดด้วยกูก็เหงาด้วยกูทักไปคุยกับพี่เขาทุกวันก็แต่ว่าเขาพี่เขาแปลกนะ คือกูพยายามจะโทรไปหาไปเล่นด้วยตอนกลางคืนคือพี่เขาแบบว่าไม่ว่างหรือเล่นเกมหรือเหนื่อยหรือนอนพี่เขาจะหาข้ออ้างมาเยอะเลย เราก็จะไม่ได้คุยกันเราก็จะแชทกันปกติ แต่มีมาวันหนึ่งเว้ย พี่เขาโทรมาไอสัตว์ กูดีใจมากเลยกูรับเลยปุ๊บ ไอสัตว์เป็นเสียงผู้ชายทุกคน กูนี่หน้าเออไอสัตว์มึงเปิดกล้องมึงเปิดกล้องมึงเป็นใครวะกูเป็นเมียเออกูเป็นผัว กูเป็นผัวอีนี่มึงมาทำอะไรกับเมียกูอะไรอย่างงี้มึงได้กันแล้วเหรออะไรมึงกูพูดไปมันโคตรเยอะเลยผมกับเพื่อนผมนั่งอยู่ด้วยกันเล่นเกมด้วยกันนะหน้าเบอร์ครับทุกคน คือผมรีบตัดสายปุ๊บผมบล็อกเลยครับผมบล็อกแชทเลย เออแล้วผมก็ มานั่งปรึกษา เพื่อน เอาไงดีวะแม่ง คือผมจะฝึกงานเสร็จแล้วไงทุกคนอีกสองอาทิตย์ผมจะได้กลับแล้ว คือผมเป็นคนนอก นอก ต่างถิ่นไงต่างถิ่นไงทุกคน คือผมมาผมมาตั้งแต่อุดรมาอยู่ปาจีนคือผมเป็นนักศึกษาไม่มีรถไม่มีอะไรไม่มีคนรู้จักมีแต่เพื่อน ไม่มีปืนไม่มีโอ้โหถ้ากูโดนฆ่าคือจบครับ คืออีกสองอาทิตย์ แล้วทีนี้ อีกสองอาทิตย์ผมไม่ไปไหนเลยครับตอนนั้นผมไม่ไปอะไรผมอยู่ต่อห้องเลยออกทำงานเสร็จผมก็รีบกลับห้องผมอยากกินอะไรผมก็ฝากเพื่อนแล้วทีนี้ ไอ้เอน่ะมันไปเลี้ยงมันจะไปเลี้ยงส่งแผนกมัน แล้วคนคุยผมก็อยู่แผนกมันด้วย แล้วเอาแฟนไปด้วยครับเอาไอ้นั่นเหรอที่จะมาฆ่าผมน่ะ เออแล้วมันก็รู้ด้วยว่าไอ้นี่เป็นเพื่อนผม มันก็ว่ามันก็เรียกเพื่อนมาเยอะเลย เออ กูจะตีมึงฝากไป ฝากไปถึงผมนะครับมันจะตีเพื่อนผมมาแล้วก็มาฝากมาให้ผม มีมียังสีบ่พร้อมบ่ ไอ้เพื่อนผมก็โทรมาเลยไอ้เหี้ยมึงมานี่นี่มึงรีบมาหามันมาเคลียร์กันดิ ผมไม่ไปเลยทุกคนผมกลัวชิบหายเลย คือกูจะฝึกงานเสร็จแล้วไงเพื่อนผมก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีคนเยอะมันมีแบบมีผู้ยงผู้ใหญ่อยู่นั่นบ้างก็แบบค่อยคุยกันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ เออเขาก็อารมณ์เย็นขึ้นเขาก็ ไม่ทำอะไรเพื่อนผมก็นั่งกินกันไปก็แต่ว่าก็คุยแบบเพื่อนผมมันก็กดดันครับไม่รู้ว่าจะโดนต่อยเมื่อไหร่คนก็เยอะ ก็เรียกพวกมาเยอะเพื่อนผมก็กดดันก็เลยไม่รู้จะทำไง เพื่อนผมน่ะมันโทรหาเพื่อนทุกคนเลยครับมันกลัวมากคือผมไม่มีรถไม่มีอะไรเลยครับทุกคนเป็นแค่นักศึกษาโง่ๆคนหนึ่งครับ เออประสบการณ์ครั้งนี้แม่งกูจำไปถึงวันตายเลย ก็เลยเอามา นี่แหละครับ แล้ว ไม่ได้คุยกันประมาณ สองสาม อาทิตย์ผมก็จะได้ฝึกงานเสร็จผมก็จะได้กลับ กลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านไปเรียนเหมือนเดิมใช้ชีวิตแบบชิลๆกินเหล้าเล่นไปวันๆเหมือนเดิม ไม่มาได้ทำงงทำงานอย่างเงี้ย พอวันสุดท้ายคือพี่เขามาเว้ย ผู้หญิงที่มาคุยที่ งานกับผมที่ผับนั่นแหละที่ผมเล่าไปเรื่องนี้เขาก็มาเอาของให้ผมเอานั่นเอานี่แล้วก็มากอดแล้วก็ร้องไห้นะทุกคนทำให้ผมร้องไห้ตามเลยกูไม่รู้ทำไม เออคือทำให้ผมร้องไห้ตามแล้วทุกคนแม่ง แล้วกอดแล้ว จูบผมแล้วอื้อหือ ผมแบบ ก็เลยกลับพี่เขาก็ร้องไห้ผมก็มองผมก็มองผมอยู่รถรถตู้ผมก็ขี่รถเขาก็พาผมกลับบ้านผมก็มองพี่พี่เขาก็มองผม ผมก็พูดในใจเออ เราทำบุญไว้ได้แค่นี้นะเฮ้ยเจอกัน ไม่รู้จะได้เจอกันเมื่อไหร่ ปึ๊บ แล้วพี่เขาก็โทรมาเว้ยโทรมาในในเฟซเพื่อนผมนะเพื่อนผมก็เอามาให้คุย เออก็คุยกันปึ๊บอันนั้นแหละครับก็เป็นการคุยครั้งสุดท้ายของผม ก็แล้วก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยจนถึงวันนี้ ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันอีกเลยครับทุกคน เออมันก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องหนึ่งนะครับว่า ถ้าจะไปรักใครนะครับทุกคนให้ดูดีๆสืบประวัติสืบอะไรดีๆนะครับไม่แน่ครับเพราะว่าผมไม่รู้ครับผู้หญิงเขาแบบ ความลับนี่โอ้โหแบบแน่นปิ๊กเลยกูบอกตรงโคตรแน่นนะ คือผมไปส่องเฟซส่องอะไรผมเลี่ยนดูหมดแล้วครับตั้งแต่ เริ่มสร้างเฟซเริ่มอะไรผมดูหมดจริงๆครับ ก็ยังมีผัวเฉย ผมก็ยังงงอยู่ โอ้โหแบบผัวมึงคือไม่เล่นเฟซไม่เล่นอะไรเลย เออพอถึงแบบ ผมเลิกคุยกับพี่เขาพี่เขาก็เริ่มโพสต์ เออไปงั้นไปนี้กระหนุงกระหนิงกับแฟนแล้วครับ ครับจะรักใครก็ดูดีๆนะครับอย่าไปชอบถ้าเป็นเหมือนกับในโครงในข่าวผมอาจจะโดนฟงโดนฟันอะไรอย่างนี้ ตามนั้นแหละครับทุกคน จบแค่นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามในช่องเหลิมงุงี้ใครทำให้ผมทำคลิปเล่าประสบการณ์อย่างนี้อีกผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆไม่มีคนดูก็ช่างหัวมันผมก็อยากเล่าประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเป็นอุทาหรณ์นะครับ ที่เกิดขึ้นกับชีวิตจริงผมนะครับ ขอบคุณนะครับ